สวัสดีครับพบกับผมทนายรถไถซิ่งครับ สวัสดีไปทางพี่น้องแฟนเพจ Facebook ด้วยนะครับ ลุยงานต่อนะพี่น้องสำหรับหน้างานผ่านเจ็ดเพื่อครับ สำหรับหน้างานผ่านเจ็ดนะพี่น้อง ไถเตรียมดินเพื่อไว้ปลูกมันนะพี่น้อง ก็ หน้างานที่สูบน้ำใส่เลยพี่น้อง หน้างานนี้ก็มีอยู่ที่12ไร่นะครับ ไถไปเรื่อยๆครับปลูกไปเรื่อยๆครับสูบน้ำใส่ไปเรื่อยๆครับ ก็เสียมืดก็สูบใส่ประมาณสัก 3-4 ไร่นี่แหละพี่น้อง ก็จะยกล่องปลูกไปต่อครับ ปลูกต่อแล้วก็สูบใส่ต่อแล้วก็ปลูกไปเรื่อยๆครับ จนครบหน้างาน12ไร่แล้วพี่น้อง หน้างานนี้ก็สูบน้ำใส่ก็สุดจัดเลยนะครับ ได้เปรียบเพื่อนนะครับบ่อน้ำก็อยู่ติดกันนี่แหละครับใกล้ๆครับ บ่อน้ำนี้ก็เป็นบ่อน้ำที่ สูบใส่แล้วก็ทิ้งไว้1คืนก็เต็มเหมือนเดิมครับ ก็ได้เปรียบครับ ก็จะมีหน้างาน1,700เรื่อยๆครับ 1,300เรื่อยๆครับ เป็นงานตัวเองนะครับไม่ใช่งานรับจ้างนะ เป็นงานตัวเองครับ พอมีคลิปให้พี่น้องได้ชมเรื่อยๆครับ รอบเครื่องต่ำๆครับ ประหยัดน้ำมันครับ6640ครับ ขนาด90แรงม้านะครับ พรุ่งนี้ก็ จะยกล่องปลูกแล้วนะครับ ปีนี้ราคามันก็ไม่ค่อยดีครับ อาศัยว่าเป็นพื้นที่ตัวเองครับก็พอได้ใช้ครับ พอได้กินได้ใช้นะพี่น้องสำหรับหน้างานตัวเองรถตัวเองครับ โอ้หน้างานนี้ก็เป็นหน้างานที่เสียมืดติดลมแล้วครับ นี่แหละพี่น้องสองเพาก็ได้เปรียบแบบนี้แล้วครับ โอ้ไม้ยางเก่านะครับ ยังไม่ผุเลยครับ ไปเรื่อยๆครับหน้างานนี้ครับ ก็ถือว่าไถเข้าดีนะ เพราะว่าเป็นพื้นที่ดินทรายครับ แปลงนี้ก็ เป็นแปลงที่ทำเงินให้เสียมืดทุกปีแล้วครับแปลงนี้ครับเป็นดินทรายครับ นู่นแหละครับยาวจนถึงต้นไม้ใหญ่ๆนู่นแหละครับ พื้นที่นี้ครับ ก็ถือว่าสุดจัดนะครับแปลงใหญ่ครับ ราคามันอยู่ที่บ้านผมก็2 บาทครับ2 บาท 50 2 บาท 5 ตังค์นี่แหละพี่น้องหรือ 2,050 บาทครับ 2,050 บาทครับ ก็ถือว่าราคาก็ พอไปได้ครับไม่ถูกไม่แพงจนเกินไปครับพอไปได้ครับ โอ้ ไม้ยางนะครับไม้ยางเก่าครับ ดูดิพี่น้องดูดิ หน้างานนี้ไถตัดนะพี่น้อง ไถตัดก็จะไถยากนะครับ ค่อยๆไถไปเอาครับไม่ฟืดฟาดนะครับหน้างานนี้ครับ ไม่เหมือนพันเจ็ดหน้างานอื่นครับ หน้างานอื่นนี่เหยียบใส่เลยนะพี่น้อง หน้างานนี้ก็ค่อยๆไถไปครับ ปรับหางก่อนครับ สงสัยลูกหน้าจะเข้าลึกเกินไปครับ ปรับขึ้นให้มันสูงครับ โอ้หนักอยู่นะครับ ลมๆครับหน้างานนี้ครับ ก็เพิ่งสูบน้ำใส่เมื่อวานครับ รถคันนี้ก็มีงานให้ทำทั้งปีครับ ทนไม่ทนก็พิจารณาเอาเลยครับท่านไหนที่มองหาครับ มาอยู่กับเสี่ยมืดได้3 ปีแล้วนะพี่น้อง แต่ว่าอยู่กับเจ้าของเดิมไม่รู้ว่ากี่ปี ครับ ก็ซื้อต่อมือมาครับ ซื้อมาได้3 ปีแล้วนะพี่น้องยังใช้งานดีครับ ก็ถือว่าเป็นรถที่ทนทานนะพี่น้อง ยังเป็นรถพิมพ์นิยมอยู่นะครับสำหรับ 6640 ครับ ถือว่าเป็นรถที่คนยังใช้เยอะอยู่นะครับอะไรก็หาง่ายครับ ก็ราคาก็พอใช้ครับ ก็ขอฝากกดติดตามไว้เพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ
นายแม่กระสอบมันมันนั่น โอ้เกี่ยวกับเบิดเลยเนาะ